เพศภัย ต่อเยาวชนของชาติเป็นอันมากเลย แล้วการที่เป็นข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เนี่ย มันกลายเป็นเราโฆษณายาตัวนี้ให้เขาหรือเปล่า ท่านจะโฆษณาช่วยเน้นได้ไหมครับ ว่าจะตัวเนี้ย ขนาดตายกับขนาดเป็นมันใกล้กันมาก นะครับแล้วตายน้ำตายทุเรศ ตายเนื่องจากหายใจไม่ออกเหมือนจมน้ำตาย นะครับ ท่านอาจจะคิดว่า ไอคนทำมันไม่มีสิทธิ์ทำหรอก มันทำคนอื่น จะมีบ่อยๆเลยครับ เอาไปใส่แก้วให้เขากิน แล้วเกิดการสลับแก้วกินเสียเอง มันก็มีเรื่องนะครับเรื่องอย่างนี้ แล้วก็พวกเราก็ ผมก็ได้แต่ พูดแล้วก็กุ้มใจกุ้มใจ เดี๋ยวอีกสักพัก <laughs> พักเบรกสักครู่ไปอีกสักพักแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งให้ฟัง เจ้าหน้าที่ครับ ตอนนี้ผมพูดถึงท่านมากหน่อยเพราะว่าผมต้องการความช่วยเหลือจากท่านจริงๆคนไทยกำลังต้องการความช่วยเหลือจากบุคลากรทางการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขเรานี่แหละครับเดี๋ยวพบกันอีกสักครู่หนึ่งครับ ครับทีนี้ก็มาเรื่องนี้ครับ เรื่องที่เป็นข่าวอยู่สัก 4-5 วัน ผมก็ตามข่าวอยู่ผมก็อะไร ยังนึกไม่ออก ได้ทราบข่าวใช่ไหมครับข่าวในทีวีก็มีในหนังสือพิมพ์ก็มี ที่เขาพูดถึงเด็กคนหนึ่งครับอยู่ดีๆเกิดท้องโตขึ้นมาแล้วก็แขนขาลีบ ไปไหนมาไหนไม่ได้แม่ก็เป็นวิตกทุกข์ร้อน ข่าวก็ถึงหนังสือพิมพ์ นะครับ ถึงวิทยุ ก็พูดไปก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพอถึงวิทยุก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ทีนี้มันเป็นอย่างนี้สิครับที่มันเกี่ยวกับป้องป่วยเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าหากเรามีอะไรอย่างนี้ ก็ให้ระวังนิดหนึ่ง แม่บอกว่า ลูกเขาเนี่ยป่วยเมื่อ5 เดือนที่แล้ว นะ5 เดือนที่แล้วก็มีอาการท้องโตขึ้นแขนขาลีบ ก็แล้วยังไงครับแม่ก็บอกวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือ วอนผู้ใจบุญช่วยเหลือเนี่ยท่านทราบไหม ถ้าหากไม่เป็นโรคอย่างนี้ผมจะไม่ว่าสักคำ เด็กคนนี้เป็นโรค SLE ครับ โรค SLE เป็นโรคอะไร โรคพุ่มพวงไงที่ผมพูดประจำนะ แต่ประหลาดมากเลยมาเป็นกับเด็กเล็กๆมันไม่น่าจะเป็นได้ จำได้ไหมโรค SLE ที่ผมพูดถึงบ่อยๆนะ ที่ท้องผูกนานๆแล้วเกิด โรคลำไส้ใหญ่รั่ว leaky gut syndrome จำได้ไหม แล้ว จากอุจจาระที่ค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่นานเกิน3วัน5วันน่ะ แล้วเสร็จแล้วมันซึมเข้าไปตาม ผนัง ลำไส้ใหญ่ที่อักเสบ ความจริง SLE มันมีหลายเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราพูดจากท้องผูกของเราเนี่ย แล้วมันก็ซึมเข้าไปใน กระแสโลหิต ไอ้เจ้า อุจจาระไอ้กากอุจจาระที่เหลือเนี่ยมันเข้าไปในกระแสโลหิต ร่างกายมันก็คิดว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมมันก็สร้างสาร ไม่ใช่สิสร้างภูมิต้านทานมาต่อต้านเจ้าสิ่งแปลกปลอมที่ซึมผ่านลำไส้ใหญ่เข้าไป แล้วเสร็จแล้วเป็นไงครับ ไอแอนติบอดีที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันดันไปเห็นเนื้อเยื่ออื่นของร่างกายว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมด้วยโดยเฉพาะเนื้อเยื่อไต มันก็ไปโจมตีไต เขาเรียกว่าระบบภูมิต้านทานเพี้ยนฝรั่งเรียก autoimmune disease พอเป็นไปเป็นมาเป็นมาเป็นไปก็กลายเป็น SLE Systemic Lupus Erythematosus อย่างเงี้ยครับ แล้วเป็นไง พอวันดีคืนดีมันมาถึงโอ้โหไอ้ภูมิต้านทานร่างกายออกมาเยอะแยะหมดมันก็โจมตีไตใหญ่เลย ไตก็เสียพอไตเสียก็ท้องบวม อย่างเงี้ยครับแล้วพอไตวายเสียชีวิตเลยนะ พุ่มพวงเป็นตัวอย่าง ถ้าได้เป็นโรคนี้แล้วมันไม่หายขาดด้วย ก็ต้องหาหมอรักษาประจำ กรณีเด็กเนี่ยที่ผมมาโวยวายก็โวยวายเรื่องนี้ครับ ตั้งแต่5 เดือนที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแม่ต้องพาลูกไปหาหมอแน่ ถ้าหมอเจอว่าเด็กคนนี้เป็น SLE ทำไมไม่รักษาตั้งแต่ตอนนั้นล่ะครับ ทำไมปล่อยให้เด็กกระเตงไปกระเตงมา จนทำลายไตจนขนาดนี้ล่ะครับ นะ พอทำลายไตจนขนาดนี้ นะ คุณหมอครับ จะทำยังไงกับเด็กครับ ตอนที่เราควบคุมได้เนี่ย มันก็ไม่ท้องโตใช่ไหม เนื้อไตอาจจะเสียหายบางส่วนแต่รักษาไว้ได้ใช่ไหม เด็กน่าจะมีชีวิตอยู่ตามปกติใช่ไหม เพียงแต่นัดให้ คนไข้มาหาหมอตามนัด ถูกไหมครับแต่ว่านี่ท่านปล่อยให้ไปตั้ง5 เดือน แล้วก็เชื่อผมเถอะ ดูในประวัติสิครับก็ปรากฏว่า แม่น่ะพาลูกไปหาหมอเมื่อวันที่16 สิงหาคม นะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เด็ก ผู้ เดี๋ยวเอาใหม่นะใหม่นะ คือ โรงพยาบาลเนี่ยก็มาตรวจ พอมาตรวจแล้วนัด ให้แม่พาลูกมาตรวจ วันที่16แต่ แม่ไม่พาลูกไปตามนัด หมอก็เลยต้องไปหาที่บ้าน นะตอนไปหาที่บ้านมีอาการอย่างนี้แล้วครับบวมทีนี้จาก ขาลีบไม่ลีบแล้วขาบวมแล้วครับ ขาบวมหน้าบวมท้องโตลุกนั่งไม่ได้รับประทานอาหารเหลวได้ดีไม่มีไข้ อันนี้ท่านทราบไหมไอ้ที่บวมทั้งตัวเนี่ยมันไตมันไม่ทำงานแล้วครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็ หมอก็ต้องเอาไปนอนที่โรงพยาบาล ทีนี้ครับดูแลอย่างนี้ครับ ผมก็สวดภาวนาให้ท่าน สามารถดูแลคนไข้รายนี้ให้ได้ ใช่ไหม มันน่าเสียดายจริงๆไอ้ตอนที่เริ่มเป็นเริ่มพบว่าเป็น SLE คุยกันได้ ทำเป็นหมอในฝันหน่อยสิ คุยกับคนไข้มากหน่อย บอกแม่ให้รู้ว่านี่ ลูกเป็นโรคที่ รักษายากลำบากนะ แต่ถ้ากินยาประจำตามหมอสั่ง จะมีชีวิตอยู่ได้ตามปกติเลย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแหละแล้วก็ เนื่องจากโรคนี้ มันอยู่ในโครงการ30 บาทรักษาทุกโรค หมอไม่คิดตังค์หรอก นะ ก็มาเอายาตามสั่งตามนัดลูกจะได้ไปเรียนหนังสือได้อยู่ได้อย่างดีๆ พูดอย่างนี้กับคนไข้ได้ไหมครับ นะ ถ้าหากเราบุคลากรทาง สาธารณสุขรู้สึกพูดกับคนไข้แล้วมันลำบากยากเย็นนะ ลองไปดูโรงพยาบาลเอกชนนะดูหมอพยาบาลเภสัชทั้งหลายคุยกับคนไข้ในโรงพยาบาลเอกชนนะ เขาคุยยังไง แล้วเรามารับราชการอยู่ในโรงพยาบาลหลวง คุยอย่างเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเอกชนได้ไหมเล่า มันน่าจะได้อะ จบมาจากมหาวิทยาลัยเดียวกันจบมาจากเหมือนกันหมดเลยครับ แล้วล้วนแล้วแต่ คนที่น่าจะ มีความเมตตากรุณา ใช่ไหม เราอยู่ในขบวนการสาธารณสุข เราต้องมีเมตตากรุณานะ แพทย์แผนไทยเนี่ย ถ้าหากไม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาไม่รับเป็นศิษย์หรอกเขาไม่สอนน่ะ แต่ว่าเอาแล้วนะ ในขบวนการของแพทย์แผนปัจจุบันเภสัชแผนปัจจุบันพยาบาลแผนปัจจุบันทั้งหลายเนี่ย การที่เราก็ได้เข้าไปเพราะเราสอบเอนทรานซ์ได้ เราพอผ่านระบบคัดเลือก ว่าเราเป็นคนเก่ง มีสมองยอดเยี่ยมอย่างน้อยก็1 ใน 1,000ของประเทศไทยอ่ะ เวลาไปสอบ แย่งเข้ามหาวิทยาลัย สมัยนี้เนาะโอเน็ตเอเน็ตอะไรนั่นน่ะ 5-6 หมื่นคนไปเรียนหมอไม่ได้500คน ไปเรียนพยาบาลไม่ได้1,000คน ก็เรียกว่า อยู่ในชนชั้น สมองยอดเยี่ยมอ่ะ นะ พอสมองยอดเยี่ยมความเมตตามันก็ต้องมี นะ เพราะฉะนั้น ถ้าไปอยู่โรงพยาบาลของรัฐ ประชาชนมาขอความเมตตาให้เขาหน่อยได้ไหมเล่า แบบรายนี้ผมอ่านแล้วผม มันต้องเจอตั้งแต่แรก ต้องป้องกันตั้งแต่แรกแบบป้องป่วยแล้วล่ะ ต้องไม่ปล่อยให้คนไข้กระเตงลูกไป อยู่บ้านเอ้ยลูกเป็นอะไรทำไมท้องบวมขึ้นทุกวันทุกวัน นะ แล้วพอนัด ให้เขามาตรวจน่ะ บอกเขาด้วยว่าต้องมาตามนัด เพราะว่าถ้าไม่งั้นลูกจะป่วยมากกว่านี้อีก ชาวบ้านนะครับ ถ้าบอกว่าทำไมมาตามนัดลูกอาจจะตายได้นี่ไม่มีวันหรอกรีบมานะครับ แล้วถ้าดูเขาไม่มีสตังค์ก็บอกเขา30 บาทรักษาทุกโรค ไม่เสียตังค์ บอกเขาตั้งแต่แรก นะครับนี่ผมพูดให้ฟัง ผมมีเพื่อนเป็นหมออยู่เพื่อนรุ่นน้อง แต่ตอนนี้ก็เสีย เขาเรียกอะไร เสียความ ตั้งใจไปเยอะ นั่นนะครับ หมอบอกว่า ไม่ใช่30 บาทรักษาทุกโรคนะพี่บอกทำไม ต้องเอาเงินใส่กระเป๋าไปด้วยนะพี่ ทำไมอ่ะ เขาไม่มีเงินพาลูกเขานั่งรถ สองแถวจากหมู่บ้านเข้ามาโรงพยาบาล เห็นไหม มาถึงโรงพยาบาลมันฟรีแต่จากบ้านมาโรงพยาบาลนะมัน50 บาทค่ารถ เข้าใจไหมครับ คนไทยยังเดือดร้อนอีกเยอะ คนไทยยังต้องการความช่วยเหลือจากรัฐอีกเยอะ เพราะฉะนั้น เห็นใจเถอะครับ ถ้าเจอโรคที่ป้องกันได้ ทำอะไรได้หายแต่เนิ่นๆช่วยเขาหน่อย มาปล่อยมาขนาดนี้ ในขบวนการสาธารณสุขรู้ใช่ไหมเล่า ว่า อาการของโรคต่อไปมันจะพัฒนาเป็นอะไรอ่ะ โอ้ <laughs> แหมพูดแล้วแหมจริงๆขึ้นจริงๆอันนี้ไม่ใช่ว่ากันนะแต่ว่าขอความ กรุณานะ เรา เกิดมาในโลกนี้ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งสิ้นทั้งมวลเนี่ย ทำไมเราจะ ปล่อยให้ ผู้คน จำนวนหนึ่ง ได้รับความเจ็บปวด ทุกข์ทนอย่างนั้นล่ะ ทำไมล่ะ เราสามารถทำได้ ท่านออกแรงนิดเดียว ยาเยอะ หลวงจ่ายให้หมดอยู่แล้ว ท่านจะไปคิดแต่เรื่องว่า เฮ้ยไม่คุ้มเดี๋ยวไม่นู่นไม่ใช่ครับ ไม่คุ้มท่านก็ทำเรื่องสิ บอกกระทรวงไป ว่าตอนนี้คนไข้มากอย่างนี้อย่างนี้ ยาที่คิดว่าจะจ่ายแต่มันถูกมันไม่หายมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ งบประมาณก็เพิ่มมาเองแหละ ใช่ไหม ทำไมเพิ่มท่านก็บอกหนังสือพิมพ์เหมือนก็ท่านบอกอย่างเงี้ย นะแล้วเสร็จแล้วเป็นไง รายการนี้ก็ปรากฏว่า ต้องให้รัฐมนตรีลงไปสั่งดูสิ รัฐมนตรีเขาก็บอกว่า เขาก็สั่งให้ โรงพยาบาลรับตัวคนไข้ไว้ละ รักษาในโรงพยาบาลเลย ให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาดูแลอย่างดี ผู้ว่าราชการสั่งให้ เจ้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและกาชาด ดูแลด้านอื่นๆด้วย <laughs> อย่างนี้ครับ ดีแล้วครับดีแล้วครับแต่ว่า ทำยังไงไม่ให้ ความเจ็บป่วยของผู้คนมันพัฒนามาจนถึงขั้นนี้ ถ้าแต่เมื่อ6 เดือนที่แล้ว เจอ SLE คุยกันซะ ตั้งแต่แรกๆเลยบอกว่านี่เป็นโรคภูมิเพี้ยนนะ มันไม่หายหรอก นะแต่ว่ามีวิธีทำให้อยู่ได้อย่างคนปกติ เหมือนคนเป็นเบาหวานแหละโรคมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วที่จะให้ดีอ่ะ อย่าเปลี่ยนหมอใช้หมอคนเดิม การรักษาจะได้ต่อเนื่อง แล้วอย่าไปเชื่อใครเชียวนะ ว่ามีหมอเป่าอยู่นู่นหมอเป่าอยู่นี่เป่าทีเดียวหายเลยไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะอะไรท่านทราบไหม เจ้า SLE เนี่ยตอนที่ระหว่างภูมิมันเพี้ยนถึงที่สุดเนี่ย นะครับมันก็จะทำลายเนื้อไต ถ้าหากมาหาหมอแผนปัจจุบัน หมอแผนปัจจุบันก็ให้สเตียรอยด์นั่นแหละ เพื่อยับยั้ง ภูมิต้านทานของร่างกายให้มันหมดฤทธิ์ การที่ได้สเตียรอยด์ก็คือต่อชีวิตคนไข้เลย เพราะมันทำลาย ไอ้ตัวภูมิต้านทานของร่างกายที่ไปทำลายเนื้อไต ทีนี้ถ้าเขาไปเจอหมอเป่าชั้นเยี่ยม ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ ยาลูกกลอนใส่เด็กซ่าเมทาโซนเข้าไปเป็นหลายๆเม็ด พอกินปุ๊บมันก็จะหายปั๊บเลยนะครับ นะเพราะว่ามันได้ยาตัวเดียวกับยาที่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาแหละ แต่อันตรายมันมีอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ